แบรนด์ SUPTAR ยืนหนึ่งด้านผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพและความงามคว้า2รางวัลใหญ่แห่งปี ถือเป็นนักธุรกิจสาวไฟแรงที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในการทำธุรกิจ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารด้านความงาม ผิวพรรณและสุขภาพชื่อดัง ภายใต้แบรนด์ SUPTAR ไทยแลนด์ของผู้บริหารคนเก่ง คุณทิติพัฒน์วรดา มีคุณ ที่จัดจำหน่ายทั้งแบบปลีกและแบบส่ง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ด้วยคุณภาพและมาตรฐานการผลิตในระดับสากล ตามสโลแกน ความสวยต้องมาพร้อมกับการมีชีวิตและสุขภาพที่ดี โดยล่าสุดได้รับคัดเลือกจากกลุ่มสหการอุตสาหกรรมภาคเอเชีย ชมรมนักข่าวธุรกิจ สมาคมธุรกิจอาเซียน ชมรมพัฒนาการไทยอาเซียน และสภาเครือข่ายอาเซียนประเทศไทย ให้เข้ารับรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี Brand Award Company 2022 และ Asia Best Product Beauty Award 2022 ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมรีดอนเมืองกรุงเทพ
ค่ะน้ำมนต์นะคะทิติพัฒน์วรดามีคุณ CEO แบรนด์ SUPTAR ค่ะ
ถามความรู้สึกหน่อยค่ะว่าวันนี้เนี่ยได้รับรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่นะคะ ที่มองเห็นแล้วก็มอบโอกาสนี้ให้นะคะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านเลยนะคะ รู้สึกดีใจมาก
พูดถึงตัว product พูดถึงตัว product ของเราหน่อยค่ะที่ได้รับรางวัลในวันนี้ค่ะ
product ตัวนี้นะคะ เป็น product ใหม่เลยนะคะ เป็นตัวเอเซวิตามินผิวนะคะ ซึ่งเราเปิดตัวไม่กี่เดือนนี้เองค่ะ
ทำไม
feedback ตอนนี้นะคะเราเปิดขาย 1 เดือน การันตีได้เลยว่าผลลัพธ์จากลูกค้าเนี่ยคือเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าใช้แล้วมันเห็นผลจริงนะคะ ตัวนี้ช่วยแบบปรับผิวขาวกระจ่างใสได้ดีมากค่ะ
ทำไมถึงเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของสุขภาพผิวแล้วก็ผลิต ออกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผิวออกมาคะ
เอาจริงๆนะคะก็คือด้วยความที่เราประสบปัญหาผิวคล้ำจากตัวเองแล้ว แล้วก็เรารู้สึกว่าคนไทยเนี่ยมีแบบปัญหาผิวคล้ำเสีย แล้วก็แสงแดดของประเทศไทยทำร้ายผิวค่ะ เราก็เลยแบบผลิตภัณฑ์ ผลิตสิ่งดีๆออกมาให้กับลูกค้าเพื่อคนไทยเลยค่ะ
แน่นอนว่าวางการตลาดกับแบรนด์ยังไงบ้างคะเพราะว่าเพิ่ง launch ออกเปิดตัวมาก็ success ขนาดนี้แล้วค่ะ
จริงๆก็คือเราขายผลลัพธ์จากที่เกิดจากตัวเองก่อน แล้วก็ลูกค้าเห็นความเปลี่ยนแปลงของเรานะคะทำให้แบบ feedback ตอบกลับมาดีมาก เราขายตัวตนขายตัวเอง แล้วก็ขายแบรนด์ขายคุณภาพของสินค้าด้วยค่ะ
ตอนนี้ช่องทางการจัดจำหน่ายเป็นแบบตัวแทนจำหน่ายหรือว่าขายแบบออฟไลน์ออนไลน์คะ
มีทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เราเน้นในเรื่องของออนไลน์มากกว่า แล้วก็จะเป็นช่องทางแบบทางสื่อเว็บไซต์ แล้วก็ LINE Official นะคะ แล้วก็ Facebook ค่ะ
พูดถึงในเรื่องของตัวแบรนด์ที่จะไปยังสู่ประเทศ AEC อย่างไรบ้างคะ
ตัวนี้เราจะค่อยๆพัฒนาแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆนะคะ ตาม ตามยุคสมัยแล้วก็ตามความนิยมของลูกค้าค่ะ
อย่างงี้เนี่ยพอสำเร็จแบบนี้จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาในแบรนด์ต่อไหมคะ
แน่นอนค่ะว่า SUPTAR ไม่หยุดเพียงเท่านี้นะคะเราก็จะผลิตสินค้าใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเพื่อลูกค้าตอบโจทย์แล้วก็ เพื่อส่งออกต่างประเทศด้วยค่ะ ถ้าหากลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าอยากทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็ฝากช่องทางติดต่อได้ที่ LINE Official นะคะ @suptar45 หรือไม่ก็ Facebook นะคะ SUPTAR Thailand ค่ะ